มาสิบ่ได้มีสองร้อยพุ่น
สวัสดีครับพี่น้องครับ <coughs> อยู่กับผมนายตั้งใจครับครับบรรยากาศมื้อนี้
มีสองร้อยพุ่นแล้ว
พาพี่มาลองมาเบิง วิถีชีวิต ชาวประมงริมแม่น้ำโขงทางฝั่งอุบลราชธานีครับอำเภอนาตาลครับผม
สองร้อยอยู่พรดีเก้าร้อยเก้าสิบเพื่อเสียนอกพันสามมาสั่นโว้ย
เบิงครับ นี่กู้ขึ้นมาแล้วพี่น้อง
มันลืมกันเนาะมันก็มาสิได้
กู้ขึ้นมาแล้วครับ ปลามื้อนี้ปลาขึ้นครับเป็นปลามากๆครับ
แพ้เว้ย
มองสามเส้นพี่น้อง
แพ้อยู่พรดี
ตอนนี้อ้ายเพิ่นกำลัง
สองร้อยสามร้อยผู้ใด
สิเอาลงอีกพื้นหนึ่งครับ เพิ่นว่าจังสิขึ้นมาปลด พื้นนี่พี่น้อง นี่เบิ่งวิธีการใส่ครับพี่น้อง
ใจรออดใจรอบ่ถึง
ใส่หม่อง ใส่หม่องไปกับไม้นาวครับ
หมดแล้วแล้วบ่
เบิ่งครับ
หมดแล้วปล่อยลงเลย
เป็นบรรยากาศริมฝั่งโขงครับ กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมื้อนี้ คือฝนที่ตกนี่ละ
ถามว่าเฮ้ย
นะวิธีการใส่หม่องของเพิ่นครับ
ถามว่าจะถึงแกนมันโลด
ผูกใส่ไม้นาวแล้วก็ผูกใส่เสื้อขาวครับแล้วก็ นั่ง
เรียกสองว่าเครื่องยังบ่ถึง
นั่งใหม่ นั่งใหม่ครับออกไป จะเอาลงจักว่า
สองว่าครึ่งยังบ่ถึงอีก
โอ้
มันต้องสาม
เทคนิคแต่ละคนครับพอย้อนตื่นย้อนเลิกกับทางหุ่นกระปด เป็นจังไดทางนะ ห่วยบ่ถึกแล้วว่าซั่น แสดงว่ามันขึ้นมาฮอดพี่แล้วติครับซะ <laughs> ไปพงเจ้าขึ้นแล้วบ่ หัวเกาลงบ่นี่ เบิ่งครับพี่น้อง นี่เป็นบรรยากาศครับยามปลาขึ้นก็สิม่วนจังซี่แหละครับเบิดมือครับผม พี่น้องก็มาปลดซอยกันครับมองเขาก็สิมี
เขาก็บ่หิว
เออเขาก็บ่หิวเพิ่นว่าครับ เขาใส่เขาก็ใส่ต้นหินครับพี่น้องผูกต้นหินน่ะ แดดก็บ่ฮ้อนแน่เนาะ
แดดก็บ่ฮ้อน
เขาก็บ่หิวแดดก็บ่ฮ้อนพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
ยามฟ้าขึ้น หาข้าวสิยากก็ยาก
<laughs> ยามสิกินก็ยากแน่เนาะ
ยามสิกินก็บ่มี
เบิ่งเบิ่งพี่น้องนี่คือการผูกต้นหินครับแล้วก็ ทิ้งเป็นทวงครับทิ้งลงไปเลย ตอนนี้ก็กำลังใส่ ฝั่งนั้นที่ฝั่งทางบนก็จะเป็น ล่วงแหครับวานแห ซุ่มแม่ซุ่มหยังมันก็สิลงมา คั่วปูคั่วปลาครับซุ่มปลาตัวมันเน่ามันสับ เดี๋ยวไม่ย้ายมาปลดในมาปลดถาเราในที่นี่ ห่วยยังคั่วว่าท่านแล้ววะนี่ แม่นอยู่ไปปลดหมองเราขาดเราสิหายอีกแล้วเบิ่งพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปลาไหม ได้เป็นโลโลพุ่นแล้วนี่เนาะ บาทละโลสองโลครับพี่น้องโอ้ทางคนแน่ไปถือทั้งปลายพุ่นตัวทางน่ะ ไปถือทั้งปลายบ่เบิ่งพี่น้องโอ้ยตัวน่ะเพิ่นอยู่เรือครับ ได้คือกันครับถืออยู่ทั้งปลาย นี่ เดี๋ยว สิพาขามไปเบิ่ง อีก ขึ้นหน้าพ่อพง เดี๋ยวพาไปเบิ่งของพ่อพงครับ ตัวนี้มันสิเป็นนาว เป็นแม่นาวคือชักหลอกเอาครับเหมือนคันเบ็ดนี่ละ โอ้ย อุ้ย
ยังตั้ง
โอ้เอือบเรียบร้อย
ตาแหง
ตากแห้งเลย ไป ท้ายยายเสือด
ยัง
ถืออยู่วะ ฮะ
อยู่อยู่
ปวดแดดเลยที่บางหันเนี่ย
หาหกตัวนี่แหละเห็น หลาย
<laughs> อ่าหกตัว
ปลาหาหกตัว
มาแต่เช้าหุ่นบ่
แต่สอง
ตอนมื้อเช้าผมลงมาอยู่เห็นมันกำลังถือมื้อเช้า
โทรศัพท์ทำแล้ว
เป็นได ถืออยู่วะ ฮะ บาทละห้าหกตัววะ
โตสองตัว ไอ้ที่ปลาย่อน
ทางนี้ครับหวานแหพี่น้อง
มีแต่ปลาบ่เห็นเหมาะ ปลาปลดแล้วก็บ่ได้ขาด ถือหลายๆแท้ๆก็บ่ขาดแม่นบ่ ถือน้อยมันจะขาด ถือหลายรถมันหุบเขาหุบเขา
หึ คือมิดจีรีนะ
มองรถ ยุ่มเขาเลย
ฮะ
ว่าอย่าใส่
ตุกตุกตักตักอยู่วะ
คนนักก็บ่อยู่ขา
สองตัว โอ้มันถืออยู่ถึงพี่เนาะ
บาดมันหุบมองเขา
เป็นได้ปะเนี่ย
โอ้ย
เนี่ยว่าย เอาปลาลงแล้วว่าเอาปลาตัวเก่า <laughs>
ใจเจ็ดเส้นกันอยู่ห่างกันโอ้ยสี่ป้าหกบ้าน แล้วความโต
เอาขึ้นเป็นยัง ทาเบิ้งอยู่ได้เดี๋ยวนี้ ใส่จักเส้นไว้บ่พวก
หนึ่งสี่สิบ
ใส่สี่เส้น เล่นปลาใหญ่ที่กะซะ
อืม น่าจะใหญ่ตัวไหนมันก็
ทางพุ่นเพิ่นใส่จักเส้นสองสามเส้นบ่ มื้อเช้าได้อยู่ที่กระสังมื้อเช้า
มันบ่ได้มันบ่เข้าตัวนี้
ก็พยายามทางพุ่นยามมันมองจักเส้นกระสัง
ถ้ามันจะคลองตัดขาดถิ่น
ยามมองจักเส้นทาง
เจ็ดเส้น
ใส่เจ็ดเส้นไว้
เจ็ดเส้นกับสี่เส้น
โอ้ทางพุ่นครับพี่น้องปลดยังบ่ทันแล้วอยู่ โอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับเดี๋ยว เฮาจังติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ
ย้อนเยอะ